สวัสดีค่ะ ชื่อหญิงนะคะ เป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองระยะสามแล้ว วันนี้เราก็จะมาแชร์ประสบการณ์นะคะ เกี่ยวกับการเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองแบบงงๆ โดยไม่รู้ตัวนะคะ ว่ามันมีสาเหตุมาจากอะไรนะคะ กรรมพันธุ์บ้านเราก็ไม่มีใครเป็นมะเร็งเลยนะคะ แล้วอยู่ดีๆเราก็เป็น เราเป็นได้ยังไงอะไรนะคะ เริ่มแรกก็ เมื่อปีที่แล้วอะค่ะ เรามีอาการต่อมน้ำเหลืองอักเสบที่ใต้รักแร้ด้านขวานะคะ ซึ่งคุณหมอก็ตรวจดูก็คำๆก็ คิดว่าน่าจะเป็นการอักเสบ คุณหมอก็ให้ยาไปทาน ทีนี้เราก็ทานยาตามที่คุณหมอสั่ง แล้วก็ มันไม่ยุบอะค่ะ คุณหมอก็เลยขอขอเจาะต่อมน้ำเหลืองเพื่อที่ไปส่งตรวจพิเศษอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งผลออกมาในตอนนั้นก็คือเป็นการอักเสบของต่อมน้ำเหลืองทั่วไป แต่คุณหมอก็บอกว่ามันน่าติดตามตรงที่เป็นต่อมน้ำเหลือง มาต่อกันนะคะ ทีนี้ก็เราก็ได้ยามาทานนะคะ แล้วก็ ผล การเจาะต่อมน้ำเหลืองอ่ะ ก็เป็นการอักเสบทั่วไป แต่ว่าคุณหมออ่ะก็เคยบอกเราว่าเกี่ยวกับต่อมน้ำน้ำเหลืองเนี่ยเป็นอะไรที่สมควรจะต้องติดตาม อันนั้นเราก็ฟังจากที่คุณหมอพูดมาเราก็ไม่ได้คิดอะไรนะคะ พอมาช่วงต้นปีประมาณ เดือน เอ่อประมาณ กุมภามีนาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็มีอาการผิดปกติก็คือที่เห็นเลยชัดๆก็คือจะคำเจอก้อนตรงคอข้างซ้ายนะคะ ปูดขึ้นมา แล้วที่มากไปกว่านั้นคือมีก้อนโผล่มาอีกก้อนหนึ่งตรงใต้ขากรรไกรเรา ซึ่งตอนนั้นคุณหมอก็คลำดู คุณหมอก็คิดว่าเป็นต่อมน้ำลายอักเสบ ซึ่งติดอยู่กับต่อมน้ำเหลืองหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ได้ยามาทานเหมือนเดิม ซึ่งตอนนั้นก็ทานยาฆ่าเชื้อยาแก้อักเสบก็ไม่หายนะคะ ทีนี้คุณหมอก็เลยบอกว่า ทานยาไม่ยุบมันก็น่าสงสัยแล้วก็มันแปลกๆแล้วก็ก้อนมันมีขนาดค่อนข้างใหญ่ประมาณสองเซนนะคะ คุณหมอก็เลยบอกว่า หมอแนะนำให้ผ่าออกดีกว่า ค่ะ แล้วเราก็ได้ผ่าก้อนออกมานะคะ ก็ เป็นที่คุณหมอพูดไว้จริงๆว่าก้อนนั้นมันมีลักษณะแปลกๆ แล้วก็ พอผ่าก้อนออกมาเราก็ส่งตรวจ เราก็ได้เจอว่า เราเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองนะคะ เป็นข่าวร้ายที่สุด ในชีวิตของเรา รองลงมาจากตอนคุณพ่อเสียนะคะ ซึ่งเราก็ ดิ่งไปหนึ่งวันเต็มๆ ร้องห่มร้องไห้ อะไรไปนะคะ พออีกวันหนึ่งก็พยายามใจสู้ แล้วก็พยายามตั้งสตินะคะ แล้วก็คิดว่าเราจะต้องอยู่กับมันให้ได้นะคะ ตอนนี้ก็ เข้าสู่กระบวนการการรักษาโดยการแพลนให้คีโมหกครั้งนะคะ แต่จะมาบอกว่าก่อนจะได้มาให้คีโมนี่เอ่อมันไม่มีอะไรที่ ได้มาง่ายๆเลยก็คือเราจะต้องไปตรวจเพิ่มนะคะ ซึ่งเราก็รู้ในตอนเบื้องต้นว่าเราเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองแล้ว แต่ว่าเรายังไม่รู้ระยะแล้วก็รอยของโรคมันไปอยู่ตรงไหนบ้าง ซึ่งในตอนนั้นเราก็ โดนให้ไปเจาะไขไขกระดูกไขสันหลังนะคะ แล้วก็มีไปทำ ซี ที สแกนตรงคอ ช่องอก แล้วก็ช่องท้องนะคะ ซึ่ง รอยของโรคก็จะมีก้อน น้องมะเนี่ยค่ะ ของเราก็จะอยู่ที่คอที่อก แล้วก็ตรงช่องท้องอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าโชคดีที่ยังไม่ลามเข้าไขกระดูกกับเลือด ซึ่งคุณหมอก็แพลนให้คีโมหกครั้ง ตอนนั้นเราก็ ทำใจดีสู้เสืออย่างเดียวเลยค่ะ คิดว่ามันจะต้องหาย ค่ะ ตอนนี้เราก็เข้าสู่กระบวนการให้คีโมในเข็มที่หนึ่งแล้วนะคะ ไปให้มาเมื่อวันที่ สิบห้า กรกฎาคมเมื่อที่ผ่านมานี้เองนะคะ ตอนนี้อาการข้างเคียงก็ยังไม่มีอะไร ผมก็ยังไม่ร่วงนะคะ ยังสบายใจได้อยู่ แล้วก็ อาการเล็กๆน้อยๆที่มีก็จะมีแบบคลื่นไส้บ้าง อ่อนเพลียบ้าง แต่ก็ยังยังพอทนไหวอยู่นะคะ แต่ก็ก็ต้องดูในเข็มต่อๆไป แล้วก็ช่วงหลังให้คีโมมาก็คือภูมิเราจะตกหนักมาก ก็คือเราต้องระวังตัวไม่ให้ติดเชื้อนะคะ แล้วก็ใส่แมสตลอดเวลาออกนอกบ้านนะคะ แล้วก็ช่วงนี้ต้องฉีดยากระตุ้นเม็ดเลือดขาวด้วย ก็เดี๋ยวมาลุ้นกับเราในเข็มที่สองต่อไปนะคะว่าเข็มที่สองของการให้คีโมของเราน่าจะเว้นช่วงประมาณ ยี่สิบเอ็ด วันนะคะ ว่าเราจะมีเอฟเฟกต์ อะไรยังไงต่อไปบ้าง เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ